อันนี้ก็จะเป็นนี่ครับพระนะครับพระ มีพระมีสร้อยนะครับ
เออมีทอง
สร้อยก็มีแขวนในรถหรือ อ่าหน้าบ้านก็ได้นะครับหมวก นี่ โอ้กระเป๋าก็งามๆนะครับโอ้ตะกร้าก็มี ผม ไม้เกาหลังมีทุกอย่างนะครับพัด มี แทบทุกอย่างนะครับผมไหว้ไข่นะครับ นี่ฝั่งนู้นก็จะเป็นพญานาคเพราะหลังผมนี้ก็จะเป็นอ่าพญานาคนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องโอสายลุยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปเดินตลาดสมานมิตรนะครับที่โคราชเรานี่เองก็ เป็นสถานที่เที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับแล้วก็มันจะมีป่าบัวนะครับผมด้านหลังผมเนี่ย นี่นะครับข้างหลังก็จะมีนะครับป่าบัวนะครับ นี่ นี่ครับผม โอเคครับเดี๋ยวพาไปชมกันเลยครับ นู่นครับนู่นสองคนนู่นกำลังไปดูไอหาเนี่ยซื้ออยู่นะครับนู่นอยู่ฝั่งนู้นนี่นะครับผมพามาเดินตลาดนะครับผม ตลาด วัดสมานมิตรนะครับนี่
ยึดดู
นี่นะครับมีแหวนงามๆด้วยนะครับ แหวนก็มีนะครับ
หายใจไม่ออก
อันนี้ก็จะเป็นนี่ครับพระนะครับพระ มีพระมีสร้อยนะครับ
เออมีทอง
สร้อยก็มี นี่เด้ทูบ
เออ
ทูบในขายไงครับนี่ ไอ้ทูบนี่ขายไงครับนี่ ทูบอันนี้นะห่อละสิบเนี่ย
จะ
ไม่ใช่อันนั้นหัวละร้อยถ้าเป็นเป็น
อันนี้ห่อละร้อย
อ๋อชิ้นละ
ดอกดอกสิบบาท
อ๋อเป็นดอกดอกละสิบนี่ครับทูบท้าวเวสสุวรรณ
อ๋อดอกละสิบ
ดอกละสิบห่อละร้อยจะมีสองสี่
ของตะไคร้นะของตะไคร้
หกแปดสิบมีสิบนะครับร้อยเหมือนกันเนาะ
ครับผม
อันนี้ก็ร้อยนะครับอันนี้ก็ร้อยนะครับดอกละสิบบาทนะครับผมนี่
ของไทย
อันนี้ก็สร้อยนะครับสร้อยก็มีกำไลก็มีนี่
ไม่ดำนะครับเออ
อันนี้ไม่ลอกนะครับไม่ลอกไม่ดำ
นำไม่ได้
นี่
<laughs>
เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆร้านนะครับจะมีอะไรด้วย มีหลายอย่างเลย นี่ครับอันนี้เป็นของ เอาไปแขวนในรถนะครับ แขวนในรถหรือ อ่าหน้าบ้านก็ได้นะครับนี่ งามๆครับของงามๆมีหมวกด้วย นี่ครับ หมวกก็มีนะครับหมวกใบละเก้าสิบนี่ งามๆโอ้นี่ก็นี่ก็เก้าสิบคือกันแล้ววันนี้
อันนี้อันนี้ร้อยยี่สิบตัวนี้ร้อยเดียวครับ
อ๋อนี่ อันนี้ร้อยยี่สิบ นี่ร้อยยี่สิบนะครับนี่ อืม งามอยู่นะ หมวก นี่ มีหลายแบบเลย อืม
ห้าสิบบาท
นี่ก็ร้อยยี่สิบนะครับ โอ้ อันนี้แต่กันแดดได้ดีนี่ โอ้ นี่ใบจักบาทครับนี่
ร้อยเดียวครับ
โอ้นี่ร้อยหนึ่งนะครับนี่ โอ้น่าสน อืม โอ้กันแดดได้ดีเลยแหละนี่ ร้อยหนึ่งอันอันอันล่างอันไหลอันใหญ่น่ะก็ร้อยนะ
ร้อยร้อยยี่สิบครับตัวใหญ่
อันใหญ่ร้อยยี่สิบมา น่าสน
กันแดดดีครับตกเม็ดตกปาน
นานนะเด้ โอ้อันอันยังไงเวลาเจอลมมันก็ปิวเนาะ
แบบมันผิวมันพับมันจวนไม่ได้
มันพับ เนี่ย ไอ้อย่างนี้
ฝนตกก็ไม่เปียก
อันนี้เวลาโดนลมมันปิวนะครับแต่ว่าอันนี้นี่ อันนี้นี่ไม่น่าปิวดอกนี่ อันนี้มันทำมาจากใบอะไรครับเนี่ย
ใบใบจากครับ
อ๋อนี่ใบจากนะครับนี่นี่ทำมาจากใบจากนะครับ อันนี้ใบใหญ่ร้อยยี่สิบ โอ้น่าสนใบใหญ่นี่นะ <laughs> นี่นะครับนี่เดี๋ยวผมจะเอาใบนี้เด้อนี่ เอาไปไว้ใส่กันแดดนะครับใบใหญ่ดีหนึ่งร้อยบาทเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใบนี้แหละ เอาเอาใบนี้แหละใบหนึ่ง นะครับหมวกผู้หญิงก็มี
เอานะ
เอาแล้วเนาะ
ใส่อาย
ก็ดูว่าใหญ่ดีกันกันแดด
หมวกนะ
อืม กระเป๋าก็งามๆนะครับผมใบละร้อยใบละร้อยห้าสิบนะครับนี่ ดูนะครับงามนะครับ อืม
เออเนาะเราใส่งานหมวกก็
อืม อืม
กันแดด
กันแดดนะครับกันแดด กระเป๋าก็มีนะครับนี่ อันนี้จะเป็นกระเป๋าอะไรนี่ไม้ไผ่หรืออะไรครับนี่
จะจูดจะจูด
วาย อ๋อไม่ใช่ไม้ไผ่เด้อ นี่
ขอบคุณไม่ทายก่อนจ้า
มีหลายแบบหลายแนวเลยครับผมอันนี้อยู่ที่ตลาดสมานมิตรนะครับผมที่วัดสมานมิตรเลย โอ้นี่ กระเป๋านะครับ อืม อันนี้ออมสินหรือไงเนี่ยกระเป๋าแล้ว
กระเป๋ากับกระเป๋าหมดเลย
อันนี้กระเป๋าหมดนะครับไม่ใช่ออมสินนะกระเป๋า
นนออมสินอยู่ฝั่งนู้น
ออมสินอยู่อ๋อออมสินอยู่โน่น นี่โอ้ตะกร้าก็มี นี่นะครับ มีหลายอย่างนะครับร่มเปมีหมดนะครับ โอ้มีทุกรูปแบบนะครับเป็นไม้สานนะครับผม อันนี้ยี่สิบบาท ถาดถาดใส่ข้าวนี่น่ารักนะครับ โอ้ครับถาดเล็กถาดใหญ่มีหมดนะครับผม อืม นี่ออมสินอยู่นี่นะครับ นี่กระป๋องออมสิน ตะกร้านี่ใบจักบาทครับนี่
ไหนครับ
ตะกร้า
ที่สวยงามสามร้อยครับ
อ๋อนู่นสามร้อยอันนี้ล่ะข้างหน้านี่
นั่นแหละนั่นก็สามร้อย
อ๋อข้างหน้าสามร้อยอันนู้นก็สามร้อย ใบละสามร้อยนะครับ สีสันสวยงาม นี่สามร้อยนี่ก็สามร้อยนะครับ สวยครับสวย อืมแต่ผมได้มาอย่างหนึ่งละเนี่ย อันนี้อะไรครับนี่อยู่ในถุงเนี่ย
เป๋เป๋ทหารครับ
อ๋อ นี่เปียทหารนะครับ เปียทหารนะครับ
สองชั้น
พกง่ายสะดวกนะครับผม นี่ได้มาหนึ่งอย่างนะครับ อันนี้หนึ่งร้อยบาท อืม ผมได้มาหนึ่งอย่างแล้ว นี่ครับ กระติบข้าวเหนียวก็มีนะครับ นี่ ติบข้าวเหนียวก็มี ครกก็มี นี่ ครกก็มี สากก็มีนะครับ ไม้เกาหลังมีทุกอย่างนะครับ พัด โอ้ มีหมดนะครับผม มีทุกอย่าง ตัวดักหนูยังมีเลย นี่ โอเค
นั่นรอยเดียวจ้า
มีมีดนะครับ โอ้ มีดก็มี มีทุกอย่าง อืม อันนี้ผมได้อย่างหนึ่งละ นี่นะครับ โอ้ นี่มีดดาบ มีพก ไม้เกาหลัง นี่จอบ อันนี้อะไรล่ะ จอบเล็ก อืม มีจอบเล็กด้วย อืม กรรไกร อืม โอเคครับผม อันนั้น อันนั้น ดอกยิงหนูตัวน่ะ
ครับ
อ่ามี
ยิงป๋า
ยิงผา ยิงหนู <laughs> มีทุกอย่าง อืม มีทุกอย่างนะครับ นี่ครับ นี่ผมได้ใบหนึ่งละนี่ ยังไม่ได้จ่ายตังค์พ่อค้าเลย อันนี้หนึ่งร้อยเนาะ
ครับผม
หนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่ ใบใหญ่ครับ เอาไปใส่กันแดดช่วงนี้ตัดอ้อยด้วยนะครับผม พอดีเลยนี่ กันแดดอย่างดี เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนนะครับผม นี่ครับ ร้านไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่ามีแทบทุกอย่างนะครับผม อืม มีทุกอย่าง ครบครัน ครบเครื่อง นี่นะครับ มีแว่นด้วยนะครับ รองเท้าก็มี นี่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจ่ายตังค์ก่อนนะครับผม จ่ายตังค์ก่อน หนึ่งร้อยบาท แน่ เห็นไหมล่ะ เข้ามาแล้วมันก็ต้องได้ของนะครับ พอดีเลย จ่ายตังค์ก่อนนะครับ หนึ่งร้อยบาท เดี๋ยวขอจ่ายตังค์ก่อน นี่นะครับ ก็จะมีตลาดให้เดินนะครับผม มีของกินเยอะแยะมากมายนะครับผม แล้วก็นี่ครับจะมีที่นั่งเล่นนะครับผม เป็นสระบัว เดี๋ยวผมจะพาไปเดินนะครับ มีเยอะนะครับ ของขาย นี่ มีรูปปั้นด้วยนะครับ นี่นะครับผม ก็ไก่ไหว้ไข่นะครับ นี่ แล้วก็มีร่มนะครับ ร่มก็มี มีหลายอย่างเหมือนกันนะครับ ตะกร้า ครับ ตะกร้าก็มี มีครบครันเหมือนกันนะครับ มีทุกอย่าง อืม มีไม้ทัพพี ครกนะครับสากมีมีเหมือนกันหมดนะครับนี่ พัดก็มีนะ อันนี้เอ่ออันนี้ก็มี ตะกร้า
ไปด้วยกันก็ได้
ซื้อ เอาซื้อกระจก
แหละ
กระจกก็มีนะครับนี่อูจังพาเพลินก็มาได้อะไรไปบ้างไง
ซื้อไก่ไปไว้ไปให้ไข่เลี้ยง
ซื้อไก่ไปให้ใคร
ไก่เงินกับไก่ทองมันอยู่ตรงนี้
มีไก่เงินมีไก่ทอง
อ่า
โอ้ได้ไก่ไปด้วย
แล้วไก่ไปให้ไข่สองตัว
อืม นี่ครับแหวนแหวนก็มีนะนี่ นี่แหวนไก่ตัวเล็กไก่ตัวใหญ่ มีหมดเจ้าของได้ไก่ตัวไหน
ไก่เงินกับไก่ทอง
ไก่เงินไก่นี่ครับที่เขามาจุดประทัดกัน มาจุดประทัดแล้วก็แก้บนหรือว่าเอาไก่ มาหาไหว้ไข่นะครับนี่ ดูนะครับเต็มเลยครับ นี่ อืม ทั้งไก่ใหญ่ไก่เล็กนะครับมีหมดนะครับผม อืม ดูนะครับเรียงเต็มไปเลยนะครับ อืม นี่ครับมันจะเป็นสะพาน มีสะพานให้เดินในบัวนะครับนี่ นี่ครับ ก็จะมีซุ้มให้นั่งครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็จะเป็นซุ้มฝั่งนู้นก็จะเป็นพญานาคพ่อปู่ศรีสุโธนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นตะเคียนฝั่งนู้นก็จะเป็นอ่า ท้าวเวสสุวรรณนะครับผม นี่ อันนี้จะเป็นสระน้ำให้นั่งนะครับ ไปกันครับ สวยงามนะครับผม
ไว้ถึงเจ้า บ่ลงเอานา องค์มหาแห่ง ท่านพระปาดดอกไม้ ฝ่ายได้เทียม องค์อนันตนาคราชเจ้า ผู้เนา นามบอน
นี่ครับองค์ท่านจะมีทั้งเล็กนะครับ แล้วก็องค์ใหญ่นะครับ ก็มาขอพรให้สมปรารถนาดั่งใจที่เราคิดไว้นะครับผม ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยปังปังนะครับเจริญก้าวหน้าใน ก็เป็นสถานที่แห่งหนึ่งนะครับที่คน โคราชนะครับผมมากราบสักการะขอพรนะครับ ขอโชคนะครับ บางคนก็กลับไปก็ถูกนะครับ ถูกลอตเตอรี่ บางคนขอแล้วได้สมปรารถนานะครับ ก็ถือว่าถ้าใครยังไม่เคยลองมานะครับที่วัดสมานมิตรนะครับผมลองมานะครับ มาขอพรของท่านนะครับผม กลับไปท่านจะให้โชคให้ลาภให้เจริญก้าวหน้าในการงานนะครับ ไม่ว่าจะขอสิ่งใดก็ลองมาขอ ท่านดูนะครับผม
ของที่หายจังผู้สิ น้องผู้อันนำยิ่งมาบักเดียวนี้สดสิ่งเทียพอ ลาถวยน้องสกา อิติปิโสภะคะวา ยัมมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณะสุขัง อะหังสุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา อัฏฐภูริโต เวสะภุสะหังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ
ครับผมก็นี่ครับไปเดินตลาดมาได้หมวกหนึ่งใบนะครับนี่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับผมที่วัดสมานมิตรโคราชบ้านเรานี่เองนะครับผม ก็เห็นมันใหญ่ดีนะครับกันแดดกันฝนได้นะครับผม ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณท่านผู้ชมนะครับคลิปนี้ก็จะต้องขอลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับจะมีอะไรมาให้รับชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมโดยการกดติดตามช่องโอสายลุยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งกดถูกใจให้ด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านด้วยนะครับผม นี่นะครับได้หมวกมาหนึ่งใบก็สุดยอดคุ้มแล้วครับนี่หนึ่งร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวครับก็เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม